จำกันได้ไหมคะว่าตัวไหนกันรังสี ยู วี เอ ตัวไหนกันรังสี ยู วี บี อันแน่ มีหลายคนสับสนใช่ไหมหลายคนนะมาถามค่ะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องค่า SPF แล้วก็ pa ค่ะ SPF นะคะ ย่อมาจาก Sun Protection Factor นะคะ ก็จะหมายถึงว่าครีมกันแดดตัวนั้นๆนะคะ สามารถปกป้องผิวเราจากรังสี ยู วี บี ได้ในระดับต่างๆกันค่ะ
อย่าง
เช่นว่าปกติแล้วผิวของเรานะคะ สามารถทนแสงแดดได้โดยที่ไม่ได้ทาครีมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แล้วออกมายืนตากแดดอย่างเงี้ยค่ะ ว่าผิวเราเนี่ยไม่เกิดปฏิกิริยาไม่ไหม้ไม่อะไรอย่างเงี้ยได้ในระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งผิวของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะบางคนอาจจะทนได้
ทดสมมตินะ
สิบ นาทีก็เริ่มไหม้ละ เริ่มคล้ำเริ่มแสบไม่ได้ละ หรือบางคนเนี่ยสักประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ยังทนไหวอยู่นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผิวของแต่ละคนนะ แล้วมาดูกันว่าค่า SPF เนี่ยมันจะปกป้องในระดับต่างๆแบบไหน SPF สิบห้า ค่ะ หมายถึงว่าครีมกันแดดตัวนั้นๆนะคะ สามารถปกป้องผิวของเราเนี่ยไม่ให้ไหม้ได้นานมากขึ้น สิบห้า เท่า และสามารถดูดซับรังสี ยู วี บี ได้ถึง เก้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าผิวของเราเนี่ย สามารถทนแดดได้ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีแล้วกันนะผิวของคุณเนี่ยจะสามารถทนแดดไม่ให้ไหม้คล้ำเสียเนี่ยได้นานเพิ่มขึ้นจากเดิม
ก็แปลว่า
ยี่สิบ นาทีเพิ่มขึ้นไป สิบห้า เท่า ก็คือเอา สิบห้า คูณ ยี่สิบ เนาะ เท่ากับ สามร้อย นาทีค่ะ ส่วน SPF ห้าสิบ ก็คือปกป้องผิวของคุณจากรังสี ยู วี บี และผิวไหม้คล้ำนะคะ ได้นานเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบ เท่าค่ะ ตัวอย่างเดิมคือ ยี่สิบ นาทีแปลได้ว่า ถ้าคุณทาครีมกันแดดที่มี SPF ห้าสิบ เนี่ย มันจะปกป้องผิวของคุณได้ยาวนานเพิ่มขึ้นเป็น เอ่อ ห้าสิบ คูณ ยี่สิบ แล้วก็เป็น หนึ่งพัน นาที หรือคำนวณเป็นชั่วโมงได้ สิบหก ชั่วโมงครึ่งค่ะ แต่เนื่องจากอากาศบ้านเรานะคะ ดูสิคะ ร้อนมาก แดดเดิดอะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่ทันไปไหนเลย ยังไม่ทันออกจากบ้านเลยอ่ะ บางคนก็เหงื่อแตกแล้วว่าเหงื่อออกไปหมดแล้ว คือพอเหงื่อออกปุ๊บบางทีเราก็ปาดก็ซับก็อะไรอย่างเงี้ยอยู่ทั้งวันนะคะ มันทำให้ผลิตภัณฑ์กันแดดที่เราทาไว้นี่มันก็มีหลุดออกไปบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่สามารถปกป้องได้เต็มประสิทธิภาพที่เขาเคลมไว้นะคะ นี่เป็นสาเหตุที่เขาถึงบอกว่าให้ทากันแดดซ้ำทุกสองชั่วโมงค่ะ แต่เอาจริงใครจะมาทาได้ทุกสองชั่วโมง เออ ไม่ขยันขนาดนั้น อันนี้เป็นคนนึงนะคะ ที่ไม่สามารถจะทาทุกสองชั่วโมงได้นะ ส่วนใหญ่ก็จะนี่เลยเช้าจรดเย็นไปเลยรอบเดียวค่ะ จบ นอกจากบางวันที่แบบว่าเออแดดแรงๆจริงๆ หรือว่านึกขึ้นได้หรือแบบว่ามีครีมกันแดดติดตัวอยู่อันเนี้ยทาซ้ำโอเค อ่ะ แล้วมาถึงค่า pa กันค่ะ เป็นค่าที่บอกว่าผลิตภัณฑ์กันแดดตัวนั้นๆนะคะ ปกป้องผิวเราจากความหมองคล้ำนะคะ ที่ระบุเป็นเครื่องหมายบวกตามหลังคำว่า pa นะคะ pa หนึ่งบวกนะคะ หมายถึงว่าครีมกันแดดตัวนั้นๆนะ สามารถปกป้องผิวเราจากรังสี ยู วี เอ และความหมองคล้ำได้เพิ่มมากจากปกติเพิ่มมากขึ้น สองถึงสี่ เท่าค่ะ หรือเขาเรียกกันว่าเป็นระดับเริ่มต้นนะ pa สองบวกนะคะ ก็จะได้มากขึ้นเป็น สี่ถึงแปด เท่าค่ะ หรือเรียกว่าระดับกลางนั่นเอง pa สามบวกค่ะ ก็จะปกป้องได้เพิ่มมากขึ้น แปดถึงสิบหก เท่าค่ะ จะเรียกว่าระดับสูงนะ ส่วนสุดท้าย สี่ บวกค่ะ สี่ บวก อืม อันนี้สูงสุดเลยนะคะ สี่ บวกเนี่ยจะสามารถปกป้องได้มากถึง สิบหก เท่าค่ะ หรือเขาเรียกกันว่าระดับสูงสุดนั่นเองค่ะ เราก็สามารถเลือกให้เหมาะสมกับตัวเราได้ อย่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่นั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเลือกค่า SPF ที่สูงมากนักก็ได้อย่างนี้ค่ะ แต่ส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่ชอบเลือกแบบเยอะๆไว้ก่อน เออ ไม่รู้แหละวันไหนจะออกไม่ออกไม่รู้อะเราทาเยอะไว้ก่อน เราป้องกันไว้ก่อนดีกว่าเนอะ แล้วก็ครีมกันแดดที่เลือกเนี่ยก็จะต้องปกป้องผิวเราได้ทั้งจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี อินฟราเรด รวมถึง Blue Light ด้วยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ หน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊กอะไรเนี่ยทั้งวันเลย บางทีกลางคืนก็ยังไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเนอะ นอกจากทำงานแล้วเรายังต้องดูซีรีส์ด้วย เป็นเหตุที่ทำให้เราจะต้องเลือกครีมกันแดดที่มีสารสกัดที่อ่อนโยน ปกป้องผิวบำรุงผิว แล้วก็ยังกันได้ทุกรังสีอย่างที่บอกด้วยค่ะ นี่เองตัวเด็ดของเราครีมกันแดด Boganic นะคะ ตัวนี้นะค่า SPF สูง ห้าสิบ บวกนะคะ ที่เขาบอก ห้าสิบ บวกเนี่ยหลายคนสงสัยไหมว่าทำไมต้องบวก บวกแปลว่าอะไร แปลว่ามันสามารถปกป้องผิวเราได้มากกว่า ห้าสิบ เท่านั่นเองค่ะ นอกจากปกป้องผิวได้มากกว่า ห้าสิบ เท่าแล้วนะคะ ยังมี pa ถึง สี่ บวกด้วยกันค่ะ โห ปกป้องจัดเต็มขนาดนี้ แล้วที่สำคัญนะ เนื้อครีมบางเบาอ่อนโยนเหมาะกับผิวแพ้ง่ายอย่างเรามากๆเลยค่ะ ดูสินค้าได้ที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง กดหัวใจ กด save แล้วมีอะไรคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย